ก็ออกมาอีกครั้งกับครูบวยนะคะคบวยและก,กันด mm ั hmm. ้มคราวนี้เราเป็นครั้งแรกที่มีการอัดไปด้วยแล้วก็มีห mm hmm. น,น้าจอของครูบวยที่กลมๆดิกๆหน้าไข่ดาว mm hmm. พี่ห็น <c oughs> เดี๋ยวเราจะมาลองเกม f i v i g h at Freddy กันนะคะตอนนี้ได้ติดตั้งไปในเครื่องมันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ mm hmm. อ่าไอืมทีนี้เราจะอัดเวอร์ชั่นคอมพิวเตอร์ยังไงดีเนี่ย เวตอนนี้ใช้โปรแกรม f l a ลชจะกดยังไงให้มันอัดวีดีโอเอกดปุ่มเชนว e วเอเปิดเกมก่อนถึงจะขึ้นนะคะตอนนี้เริ่มการหลอกร้อนขึ้นมานะครับมีหลอนนะคะมีเฟดตี้ของเรานั่นเองอ่ะเดี๋ยวก็ลองลองเล่นสักคืนนึงหรือสองคืน คือที่หนึ่งจะรอดไหมเพราะว่าลองเล่นเวอร์ชัน iOS มาแล้วก็คือไม่เจอเลยทั้ง2คืนนะคะอันนี้ลองเล่นเวอร์ชั่นเดโมโดูอาจจะได้เจอก็ได้จ้ำสแกะค่ะเตรียมตัวอน,นิดนะะึะค Pretty first base pizza Looking for security guard work for the night shift 12 a.m. n t i 6 a.m. First night ตอนนี้เสียบดโฟัไปด้วยนะครับบัดนี้ขณะน,นี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงบรรยากาศครึมคึมฝนกำลังมึดๆนะคะจะรอดไหมคืนที่หนึ่งคืนที่หนึ่งต้องระวังตัวที่เป็นกระต่ายหน้าฮิโปกับพี่เป็ดของเรานะคะพี่เป็ด มานะคะเสียงสกอตนะคะเส mm ียงของสกอตก็ค huh kind of <laughs> um ือคนที่ส่วนผู้สร้างเกมก็รับหน้าที่บทของโฟนกากนะคะเดี๋ยวนะคะเก็บค้างเกมค้างเดี๋ทำไมจอมันเป็นอย่างนี้ล่ะ Last week now matter fact. So know โเดี๋ยวนะคะรีเซ็ตเกมสักคู่เกมมันนอกไปคับเกมมันนอกไปคับต้องรีเซตเกมใหม่เนื่องจากเกมมันนอกไปด้วยความหลอกหลอนนะคะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เกมนี้นอกจากว่าจะดูเหมือนจะง่ายๆนะคะยังมีอาการร้อนๆให้เห็นด้วยนะคะแล้วคือแรกจะรอดไหมเนี่ยแหมเหมือนเครื่องจะไปได้รอดเลยคอมอมืต้องเข้าใจสภาพว่าคอมเก่าแล้วอะไรอย่างงี้ อันนี้คือนาวโหดดิ้งนะคะนาวโหดดิง้งมาเตรียมพร้อมคือทําใจก่อนนะคะทใจก่อนนะคะสิบนาทีต่อด่านนะคะคืนแรกเราไม่ต้องทําอะไรเราจะอยู่เฉยๆพร้อมกับฟังเสียงโทรศัพท์จากโฟนกายที่กำลังจะโทรมา เคยทำงานเป็นซิคลิตี้กับมาก่อนหน้านี้นะครับโกลด์กายอ่าเคยทำ o าน o u ็นซิคลิคตี้กันม่ต้อนหน้านวลนะครับโกลด์กาโอเคอ่า greeting ก่อน อ๋อลีเกลจริงเลยใช่ไหมแบบว่าเป็นทางการมากอแอบดูนิดนิดยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นนะคะบรับลาบลา คือเขาบอกพยายามบอกว่าเอทางบริษัทไม่รับชอบในในทรัพย์สินนและก็ชีวิตบี e อ w เว e วาไงอช่าฮวีมาทำไมม้าเขาไม่ Hallucination ทำไมเขากำลังฟังเนียนๆ Hallucination ชอบมาแบบหลอน a metal endoskeleton without its costume on. Now since that's against the rules here at Freddy Fazbear's pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Um, now that wouldn't be so bad ตอนนี้ต้องเข้าใจว่าเล่นตีจจอฟูสกีนแล้วเสียเฮดโฟนนะคะแล้วบรรยากาศครึมๆด้วยอะค่ะเอา่ันตีสองลนะคะตอนนี้ต้องเริ่มเริ่มแอคทีฟค่ะเอาแล้วนะคะของจริงแล้วขอแค่คืนเดียวพอดไนท์ณตอนนี้ ทั้งสองอันตอนนี้คือดูแค่สองที่พอนะคะขณะนี้เวลาตีสองนะคะหนึ่งดามีเวลาสิบนาทีสำหรับเวอร์ชัน pc เนาะคือยังต้องไม่มีไมมีอะไรมากเราต้องพยายามเซฟแบตเตอรีอรอร่ไว้จริงๆจะอยู่นิ่งๆก็ได้แต่อย่างเมือกี้นี่แหละคะ่ะถ้านิ่งมากๆก็จะเกิด hallucination ก็คืออาการประสาทหลอนที่จะเป็นภาพกระพริบกระพริบให้หนูได้ร้อนๆกันนะคะตอนนี้ย่งตีสองอยู่นะคะยังดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ว่าเดี๋ยวจะมีพี่จิ้งจอกวิ่งมาหรือไม่คืนที่หนึ่งเป็นไปได้ครับก็ดูดูไว้สักหน่อยก็ดีแต่ว่าตอนนี้แบตเหลือเสร็จ71%แล้วค,ะค่ะตาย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 เจ็ดสฮะตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเท่านั้นนะคะตั้งกล้องไปอยู่ที่ที่โชว์สเตจก่อนนะคะเกมนี้วิธีการเอาตัวรอดคือต้องพยายามใช้กล้องวงจรปิด นะคะถ้าใช้กล้องวงจรปิดมากการเคลื่อนไหวของศัตรูที่เป็นตัวผู้ฝูงชน,น้าจะช้าลงไปด้วยเอาและะ้วคับพี่พี่เป็ดเอาและะ้วค่ะตัวนี้อยู่ตรงนี้แล้วนะคะเริ่มเคลื่อนไหวเห็นแล้วนะคะเอาแล้วครับพี่กระต่ายหน้าฮิโปโปมาและะ้วค่ะเอาละคะ้ครับของจริงเริ่มจากนี้ไปแล้วนะคะอืมอ่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาละคะ่ะหายไปไหนแล้วคะพี่เปพี่กระต่ายของเราแอบอยู่ที่ใดนี่เองซับไาพาคลอเซร็ตเดี๋ยวนี้เองนะคะเอาละครับมันอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ ตอนนี้พี่เป็ดยังไม่ขยับขยื่นนะคะพี่เป็ดแสดงเปิดไปก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตอนนี้ตีสี่แล้วนะคะโสสี่ห้าหเจ็ด โปรดสังเกตว่าบันนี่จะมาก่อนอะแก็บไปดูทีิตัวนั้นสักน,นิดอาพิชิก้าเราครับพี่เป็ดมาแล้วครับพี่ไก่หน้าเป็ดผมผมแล้วครับมาแล้วครับโอเคพี่เป็ดมาแล้วนะคะตานด้านขวต้องเริ่มระวังทางขวามือนะคะชิพหาย <laughs> ตายแล้วอะโอเคตามนั้นนะคะตอนนี้เราต้องเล็งพี่เป็ดไว้ก่อน ไม่รลอดตายแล้วพี่พี่กระตายเรามาเออเอาละสิพี่กระตายของเรานะคะถ้าปิดประตูทางซ้ายก็ดูแต่พี่ปิดอย่างเดียวพอมาเดาดำดำดำ,ดำอะไรแถวแถวนี้ไปยังยังไปไปนะครับยังไม่ไปนะคะพี่กระตายของเราห้าฮิปโปของเราดักอยู่ที่หน้าประตูนี้เอง <laughs> ไปหรือยัง มันมาเหมือนกับข่าวที่แล้วเดะเลยเออเออไม่สวยละสิน่าจะรอดนะเหลือตีห้าแล้วเนี่ยที่กระต่ายเราอยู่ไหนที่กระต่ายเราอยู่ไหนเอ,อ๊ะสักเสียว แบตหรือสาิเซ็นตแล้วครับตอนนี้ปิดประตูทั้งสองด้านแต่ดาว่าคิดว่าน่าจะอยู่ในห้องออดีโอนี้อ่ารู้สึกว่าพี่กระต่ายไปแล้วยังเปิดได้สองทางอยู่นะคะแต่ต้องระวังทางซ้ายอยู่ดีนะคะ ดแล้วนะหรือตั้งยี่ิบเอ็ดเปเซนโอเคก็เห็นว่าอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้คือไม่เห็นพี่เป็ดพี่เป็ดเราอยู่ไหนพี่เป็ดเราอยู่ไหนตอนนี้โอ้ในยอ,ยอยู่ตรงนี้เองแต่ว่าเฮ้ยชับไม่สวยแล้วสิโอเคเอาละค่ะเหลือตอนนี้เราสิบอเปอร์เ็น์แล้ว แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคืนที่สองไปนั่งทําใจก่อนเอาไว้ข่าวหน้านะคะสอบคุณค่ะที่มารับชมการเล่นฟนอลเอสเปรดี้นะคะถ้ามีโอกาสคงได้อัดวิดีโอให้ชื่นชมและตื่นเต้นกันอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ